ขอ นะขอ พรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลก่อนกราบ
ผู้อื่นเขาเสียแล้ว
นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
มัน กินน้ำหมูแซ่บ นะมันบ่เปลืองน้ำ
เข้าสู่ช่องเอเชียชาแนลนะคะ ตอนนี้ ลุงพลกับ นะคะเหล่าบรรดาช่างนะคะ มีช่างพงนะคะ แล้วก็แอดชัยนะคะแอดชิดนะคะ ตอนนี้ก็ขมักเขม้นกัน เชื่อมออกนะคะ องค์ปู่ปาริจิตนะคะ เทฐาน footing นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แข็งแรงมั่นคง อีกไม่นานนะคะ องค์ปู่ปาริจิตก็ จะเสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ก็ทำงานกันอย่างขมักเขม้น
ตากแดดจนห้อนแล้วนะ ไม่เก่งห้อนนะ
นะคะ ลุงพลก็กำลังทำงานขมักเขม้น ไม่ลดละต่อนะคะ แสงแดดสายลม ฝนตกฟ้าร้องนะคะ ก็พากันเฮ็ดขมักเขม้น ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ
ข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้
เห็นบ่คุณนะ เห็นแตะดากลุงพลคุณนะโอ้ย เราก็เฮ็ดงานไปทุกมือทุกมือก็มีความสุขเราไปเนาะ ใครที่นะคะ ยัง เขาเรียกว่า ติดอกติดใจนะคะ
ช่องโกโก้ไลท์เนื้อปังตัวเนาะปัง
เกี่ยวกับ
ปังปีนาศแม่ บ่ได้ปังปุริเย่ได้ปังปีนาศ
หลวงปู่นะคะ เดี๋ยว ตอนนี้นะคะก็กำลังนะคะกำลังจะปลดปล่อยพันธนาการให้กับองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะนะคะขออนุญาตล่ำลา ลุงกลับบ้าน ก็ได้เวลาเมื่อแล้วนะคะ จะมาล่ำลาลุงพลก่อน โอ้ย ลุงพลกลับบ้านก่อนเด้อลุงพลค่ะ
ครับผม
อยู่ดีมีแห้งเด้อลุงพล ผ้าไหม คราวที่แล้วว่าจะอัน วันที่1ที่2น่ะ มาถึงแล้วแต่ว่าพากันไปนู่น
ครับ
ไป น้ำซุปเขาอันจะปู
อืม
ก็เลยบ่ได้มาซ้ำ
ครับ
เอาอันมนตรี
ครับ
เขาสิได้ลาเพิ่น
ครับเดินทางปลอดภัยครับ ครับผม
เดี๋ยวเบิ่งอาจจะได้มาอีกรอบอยู่ครับ
หลายที่มาเยี่ยม
สิได้มาอยู่หันล่ะ
ครับ
ใกล้สิแล้วลุงกะว่าสักปีใหม่ถึงแล้วบ่นี่
อันนี้บอก
จ้ะ
ไม่น่าจะถึงนะ
ไม่น่าจะถึงเนาะ
เพราะเดี๋ยวช่างก็จะเข้ามาแล้ว
คนละคันว่าพี่บ่ได้กลับง่ายกับสิได้มาอีกอยู่หันล่ะเบิ่งส่ง
เดี๋ยวช่างจะเข้ามาแล้วเนี่ย
ฮะอ๋อช่างจะเข้ามาแล้ว
ก็ติดต่อไปแล้วเขาช่างเขารอไฟเข้ามาแล้ว
อ๋อจ้ะจ้ะโอเค
ไฟเราเรียบร้อยแล้ว
เนาะก็ดูแลสุขภาพด้วยเด้อลุงเด้อ
ครับ
ดูแลตัวเองเดี๋ยวถ้ายังไงถ้า ยังไม่ได้กลับง่ายก็อาจจะได้แวบมาอีกนั่นแหละ
ครับ
จะได้มาอีกอยู่
พักอยู่ไหนกันนะ
อ๋อ พี่จะไปนอนยโสเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้จะไปส่ง น้องเขาที่ ขอนแก่นก่อนจะตีรถเข้าขอนแก่นก่อน
แล้ว พี่กลับมาเด้อบัดนี้เด้อ
ตีรถเข้าขอนแก่นก่อนแล้วก็จะ
มาแวะมาอยู่ครับ
ไปนอนยโสสักคืนนึงก่อนกลับ <laughs> ไปนอนบ้านแม่ยายดูซะนี่นั่นแหละ <laughs> โอ้ยกลับก่อนเด้อช่างพงค่ะช่างแอดชัยสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับครับ ครับ
การโจ้กันแม่กลับก่อนเด้อ
ฮะ
เอาเจ้ามาลบเป็นยัง
ยังก็
ฮะ
โอ้ยบอกว่ากอดให้แน่มันนี่ไง มันก็อยากอายกอดแล้วเนาะ
เว้ย อันเมียเพิ่นก็สิเหลือบตาใส่มามาบแล้วลุงพล ใส่ละแม่มาต่อยใส่ละ
ผู้นั่งอยู่
ว้ายแม่มาต่อยแล้วก็สิจอบเบิ่งเนาะเอาจักหน่อย เอาว่าซั่นว่า เอา
สิไปใช้ไปนอนยโส
จ้ะ อุ้ยยุงกัด
ดำหมดแล้ว
ดำกับซ่ามันแต่ว่าหังยะแหล่
เห็นบ่
ใช่ เดี๋ยวมางวดหน้าก็คงจะไม่มีพัฒนาการแล้วแหละเนาะ ก็คงจะ
ครับผม
องค์ปู่
คอยปลดออกเพื่อหน่อย
คงจะสวยงาม
ปลดออกบ่แล้ว
สง่างามมาก
สิกลับญี่ปุ่นเลยบ่ยังไง
ยังจ้ายังค่ะมาซื้อตั๋วมาแค่เที่ยวเดียวเอง ซื้อตั๋วมาเที่ยวเดียวยังไม่มีกำหนดกลับอยู่เรื่อยๆอยู่จนนั่นเศร้าอยาก
หืม อยู่จนเศร้าอยากโอ้
<laughs> อยู่จนว่าหายอยาก
<laughs>
<laughs> เว้าไปกันเนาะ โอเคเดี๋ยวจะไปบรรลาป้าแตนก่อนแวะไปหาป้าแตนก่อน
ครับ
ป้าแตนแล้วเรานอน
โชคดีโชคดีครับ
นะคะไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ โชคดีไม่ใช่คือกันนั่นล่ะ เอาสิลงไปข้างล่างก่อน โอเคนะคะกลับก่อนเด้อช่างชัยแอดชัยั
คร บขอบคุณครับโชคดีครับ
หนูนะแอดชัยอยู่ข้างบนก็นะคะสู้ๆเด้อนะคะทุกคนค่ะสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับโชคดีครับ
ทุกคนสู้ๆเดี๋ยวโอกาสหน้าได้มาอีก ตอนที่องค์ปู่นะคะมี เขาเรียกว่าไม่มีพันธนาการแล้วจะได้มาอีกรอบนึง กลับก่อนนะคะอดิศรนอดิศรสวัสดีค่ะ
ใส่นะเจ้า
ลุงพันกลับก่อนเด้อลุงพัน
ครับ
สวัสดีค่ะกลับก่อนนะคะ
ครับไม่ กลับแล้วบ่
จ้ามือนี้กลับก่อนฮ้อน มือมามือหลังจังมาใหม่
พักอยู่ไสบัดนี้
บ่สิไปขอนแก่นตีรถไปขอนแก่นเลย
โอ
จ้า
้
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ครับผม
มือใดก็ฉันนั้น
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมาเยี่ยมมายามได้เด้อ
จ้าจ้า
เอาไว้มือหน้ามือไหนค่อยพ้อกันใหม่
บ่มีหยังมาให้ดอกมีแต่ใจนี่ล่ะ
แค่ได้บางหัวใจมันก็สุดยอดแล้ว
แมน
ครับขอบคุณหลายๆ
จ้า
ไทยเดินทางก็คือกันไทยไปไทยมาก็ดี
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ขอกราบขอบคุณหลายๆที่แวะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเฮา
จ้าเช่นกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
อยู่ที่ โคกหนองนาจำปาดง ชุมชนนาลุงพลป้าแตนครับก็คือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ
อืม อืม จ้า
ขอบคุณครับขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สิไปกับไปตัวครับผมไม่มีน้ำหูน้ำตาแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัย
อย่าว่าหลาย
เราต้องสั่ง
นั่น เห็นไหมแอดมินโดนสัมภาษณ์แล้ว
ส่วนมาก
แอดมินโดนสัมภาษณ์แล้วอันนี้ก็
แต่แม่มาเบิด
นะคะเหล่าบรรดายูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนนะตอนนี้ก็กำลังแซบนัวนะคะจั่วจะจั่วจะนะคะก็มี พี่สาวฮันนี่สีกกอกนะคะแล้วก็
กินไปให้กำลังใจไป
ย่าโจ้นะคะ
จ้า
กกอกนะคะแล้วก็น้องอีหยังเนาะนี่
เพราะว่า กินข้าวด้วยกันเด้อโกโก้ไลท์ค่ะ
โกโก้ไลท์นะคะสีภรรยาของโกโก้ไลท์
ค่ะ
<laughs> นั่นแหละหัวลอย
คลิปเพิ่นปังก็อย่างเนี่ย
อืม
ปังครับคลิปปัง
อืม
ตัวไหล
คลิปเพิ่นปังเนี่ยโกโก้ไลท์แม่เบิ่งให้ประจำ
นะคะแล้วก็นี่ก็คือน้องอดิศรนะคะอีกช่องหนึ่งนะคะก็
คลิปแบบนี้นะแม่ แต่นี้ก็ปัง
ฝากทุกท่านนะคะ
หน้าปิดตาครับร้อน
ฝากทุกท่านนะคะให้กำลังใจนะคะ ทุกคนที่อยู่จำปาดงนะคะ
แม่เฮ็ดบ่เป็น ม่วนซื่อๆ
ทางนู้นนะคะเสื้อแดงๆใจบายผุนกับบ่าวนกว่าเป็นบ่าวนกค่ะพี่น้องค่ะบ่าวนุนะคะหลานลุงพลนะคะทุกคนค่ะ โอ้โหนะคะอยู่กันครบหน้าทั่วหน้าทั่วตา อืม อันนี้เป็นกระแซบแห้งละไอ้จั่วจะจั่วจะกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยกินหยังก็เป็นตาแซบ
หิวตัวบายเรา โกโก้ไลท์บอก
อืม อืม
ส้มส้นตีน
อืม
แซ่บ
อันนี้ก็แอดมินนะคะแอดมินเขาเรียกว่าอาวุโสบรรดาศักดิ์นะคะ อืมติดสอยห้อยตามมาด้วย อืม แสบบ่ย่อมเมื่อบานค่ะพี่น้องค่ะที่จะทิมมาอยู่กกอกว่าเป็นกกอกทิมมาอยู่จำปาดงเหนือนี่ละ
ว่าแล้วเมื่อกี้นึกว่า
อืม
เอเชียสยามจะเอาอันโจ้ไปแทนบ่วะ
ทิมไปเลย อืม อืม
เอาใจดุษณีถิ่มใบนี้เอาโจ้ไปแทน
ตรงนู้นก็น้องแอนนะคะน้องแอนแฟมิลี่แอนแอน
มันมาเจ้ากลับปะเพิ่น
ก็กำลังสัมภาษณ์นะคะมนตรีเดียชาแนล สัมภาษณ์กันอย่างขมักเขม้น สอบสัมภาษณ์กันยกใหญ่เลย
อืม
เป็นยังไงอะไรยังไง ก็มีความสุขนะคะ ตามวิถีของพวกเรานะคะ เรียบเรียบง่าย เรียบเรียบง่ายๆ
แดดร่มลมตกลมโชย
เหล่าบรรดานางรำนะคะ ก็กลับกกอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือนะคะ
เมื่อสิเลย
ยูทูบเบอร์ที่พักอยู่ในบริเวณพื้นที่แถวนี้นะคะ
ไปอย่างเมื่อ
ก็พักผ่อนกันไปทานอาหารกันไป
เมื่อสิ